หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้มันบางเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไหมเพราะอะไรแค่สบตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจต้องการก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลได้พบเจอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ฟ้าจะมารีวิวงูเขียวนะคะ ที่กำลังดังเป็นผักนะที่ดังมากๆใน TikTok เห็นสภาพพี่ฟ้าใส่ชุดนอนแบบนี้อย่าตกใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือล้างหน้าแปรงฟันแล้ว อย่าว่ากันอย่าว่ากันนะคะอ่ะมาเดี๋ยวจะให้ดูแต่ไม่ได้บอกว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะ มันเป็นงูเขียวที่กำลังฮิตมากๆเลยใน TikTok ก็จะเป็นแบบนี่ตอนได้มาเนาะจะมีความเหี่ยวๆนิดนึงนะคะเขาบอกให้เอาไปแช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่พี่ฟ้าก็แช่ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็เริ่มพองแล้วนะ แล้วเขาบอกว่าเอามาตำกับส้มตำ อร่อยมากเว้ยพูดไปน้ำลายจะไหลไป เฮ้ยแล้วเราเป็นทาสส้มตำอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มตำมาเองเรียบร้อยใส่ปูเค็มด้วยนะคะเพื่อความนัว เส้นพอเขาพองก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นปะ เฮ้ย เนี่ยนะจ๊ะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันเห็นเขาบอกกรอบนะกรอบหนา เริ่ม อุ๊ยฟันแตกวะเนี่ย อือหือ หือ ไม่มีรสชาติ ไม่เหม็นเขียว ไม่มีรสชาติอะไรเลย มีหน้าที่กรอบอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นแต่เครื่องส้มตำแต่พี่ไม่รู้ว่าไปกินอย่างอื่นเป็นยังไงนะ อืม ฟันแตกปะเนี่ย กรอบจริง อือหือ พักยกแป๊บนึง คือเคี้ยวที่กรุงเทพคือดังมาถึงเชียงใหม่เลยอะ กรอบจริงอะใครอยากลองนะคะ กินกับส้มตำเลิศจริง เป็นกรอบๆก็มีความเป็นงูเขียวจริงๆแหละนะคะ เส้นเขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งอร่อยอะผ่าน ใครอยากสั่งก็ไปเลื่อนดูเอานะคะ เพราะว่า ไม่ได้บอกร้าน เดี๋ยวเขาหารีวิวเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้
ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้ว่าคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไหมเพราะอะไรแค่สบตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจต้องการก็เกินพอแล้ว
ชิมได้ไหมอ่ะ วันนี้มีงานไหมคะวันนี้ไม่มีค่ะ
สั่งน้ำด้วยนะคะ
วันนี้เป็นการเตรียมตัว พี่ฟ้าก็เลยมาเคลียร์แบบมาหาหมอ สองที่
อุ้ยอันนี้อะไรนะน่ากินจัง
มีไปหาหมอสุขภาพ แล้วก็ หมอผิวหน้า มีไปหาคุณหมอ
เอาเป็น
เพิ่งจะ
จะกินอะไรเปรี้ยวๆ กระเจี๊ยบแล้วนะ
วันนี้ แขนสองข้างก็จะ โดนข้างหนึ่งตอนนี้ แล้วก็ตอนเที่ยงจะโดนอีกข้างหนึ่งตรงนี้ เจ็บไหมเจ็บมาก เจ็บมากๆเลย วันนี้มาลุ้นว่าพี่ฟ้าจะได้มีมอะไรไหม กับคุณหมอ อันนี้แต่งตัวน่ารักไหม พี่เช็คพี่เช็ค เสื้อซื้อเองกางเกงซื้อเองรองเท้าแฟนคลับซื้อให้ พี่เช็คพี่เช็ค พี่ฟ้าได้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดไหม ไม่ได้เป็นเชิงกรรมการขนาดนั้น แต่ก็มีการปรึกษา บอสเขาก็จะปรึกษาพี่ฟ้าอยู่แล้วว่าแบบว่า คนไหนมีหวี่แววอะไรยังไงก็ตามตามที่เคย ได้เห็นอะไรเงี้ยพี่ฟ้าคงไม่ได้ไปนั่งเป็นกรรมการว่ามันมีโชว์ด้วย แต่ก็มีการแบบปรึกษาพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ พี่ฟ้าได้ร้องเพลงไหมได้ร้องค่ะ รอบห้าคนสุดท้าย ขอ how to หน่อยดิจะร้องเพลงยังไง ให้ไม่ร้องไห้ เพราะว่าเพลงมันซึ้งมาก มันเป็นเพลงสากลที่ซึ้งมากๆกลัวตัวเองร้องไห้ มันเข้ากับชีวิตเรา ลูกน้อยหอยสังหอมไหม เมื่อคืนชอบหลายประเทศค่ะหลายประเทศ ชอบเยอะนะ รู้สึกว่ามีแบบบางประเทศที่แบบมาจากไหนก็ไม่รู้แบบสวยมากๆสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ย อ้าว อ้าว เจ็บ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  อ้าว ทุกคนมันจะเอามันมันอยากเอาออกเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยอะ เมื่อคืนเกือบดูไม่ทันเพราะว่าเสร็จงานก็ดึก อยู่นิดนึง แต่เมื่อวานหนึ่งคนที่ฟ้าอยากชื่นชมมากๆเลยนะจากหัวใจเลยอะ อุ้ยมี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 ไปไหมพรุ่งเนี้ยเอ่อวัน final อ่ะมีมีไปปะ คิดถึงมากอยากเจอแก๊งแก๊งอ่ะ อยากเจอแก๊งดาวลูกไก่ หนึ่งคนที่อยากชื่นชมมากๆเลยก็คือน้องโรเบอร์ต้า โรเบอร์ต้าเป็นพิธีกรที่แบบ คู่กับพี่แชมป์แล้วคือแบบ โคตรดีเลยอะ ดีอะน้ำเสียงการพูดไม่คิดว่าน้องจะเป็นพิธีกรแบบเฮ้ยแล้วมันจึ้งขนาดนี้เก่งๆแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือ มิสแกรนด์เอ้ยไม่ใช่มิสควีนเบลอิซาเบลล่า คือเดินออกมาแล้วหน้าพี่ฟ้าแบบ เข้าใจปะมันเป็น feel แบบ รู้แล้วว่าสวยอะแต่ว่า so e people มากๆเลยอะมันเป็น feel แบบ คือเดินออกมาแล้วมันแบบโอเคนี่แหละ เดินให้เดินให้เด็กดูของจริงเลยอะคือเดินออกมาแล้วหน้าอย่างเงี้ย หน้าพี่ฟ้าอยู่เนี้ยกับเยซันอะ สวยโคตรๆสุดท้ายแล้วเวลาเราเห็นเราก็ยังคิดถึงตัวเองบนการ on stage อยู่ดี Good memory don't forget never forget แอบใจหาย พอมันมันเหมือนมันจะไม่ใจหายแต่มันก็ใจหายนะพอยิ่งรู้ว่าแบบว่าเออใกล้ละใกล้เหมือนแบบ ควีนเบลจะต้องอำลาตำแหน่งแล้วพวกเราสิบคนสำหรับ Top สิบ Miss Grand International คือปีที่แล้วมาสร้างตำนานกันมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบว่า อืมแอบใจหายนิดนึงมันก็จะคิดถึงนะ แอบขำจะเล่าให้ฟัง <laughs> ทุกคนอาจจะตกใจพี่ฟ้าในเวอร์ชั่นที่แบบว่าตอนที่ไลฟ์ไปแล้วพูดว่า ไม่เสือกสำหรับไลฟ์นั้นนะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบมีข่าวหรือมีอะไรเอาไปลงกันแล้วบอกว่าไม่เคยเห็น โดนอิงฟ้าด่านี่คือต้องทำบุญเจ็ดวัดแปดวัด ไม่เคยเห็นพี่ฟ้าเวอร์ชันนี้ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าการเป็นคนสาธารณะจะต้องควบคุมอารมณ์หรืออาจจะบอกว่า อะไรอีกอะ อืมอะไรก็แล้วอะไรอะไรก็เหอะ แต่หนึ่งสิ่งที่พี่ฟ้าจะบอกนะ พี่ฟ้าไม่ได้ก้าวร้าวขึ้นนะจริงๆก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่แค่เราจะหยิบออกมาใช้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง แต่การที่พูดอะพี่ฟ้าไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว ไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวที่พูดออกไปเพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดคิดแล้ว และคิดว่าเขาสมควรที่จะโดน มาถูกต้องแล้ว ที่จะโดน แล้วก็หนึ่งสิ่งคือสังคมอะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมีคนเลวถึงมีคนไม่ดีเยอะเพราะว่าคนชอบโฟกัสผิดจุดเว้ย ถ้าเราโฟกัสคนที่ถูกกระทำกับคนที่กระทำเราจะเข้าใจถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น บางคนไปแบบ พูดดีๆก็ได้หรือบางคนแบบโหไม่เก็บอารมณ์เลยหรืออะไรเงี้ย คนเรามันคนเหมือนกันเว้ยมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกโดนคุกคามในคำพูดหรือเรารู้สึกว่าเรา โดนเขาเรียกอะไรนะ ประเภทคนที่ toxic หรือไม่มีมารยาทเราก็ไม่ควรจะมีมารยาทกลับเพราะว่าคนสาธารณะแล้วไงคนสาธารณะก็คนเหมือนกันนี่ก็คนค่ะที่นั่งอยู่นี่ มีหูจมูกเว้ยจะ <laughs> มีหูจมูกเอ้ยจมูก <laughs> มีหูตาจมูกปากเหมือนกัน
เออ
ทำไมถึงชอบคิดว่าคนสาธารณะจะ ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยตลกมาก จริงๆคอมเมนต์นั้นน่ะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกกับพี่ฟ้านะ มันมาหลายรอบไปอย่างที่ถ้าเป็นแฟนคลับพี่ฟ้าเองก็คงจะรู้แหละ มันมาหลายรอบ แล้วมันมา
แม้แต่ไหลทำงาน
และมันไลฟ์ทำงานหรือไลฟ์อะไรก็คือไม่หยุด มันก็ต้องโดน เห็นปะ อืมความมันดี
แต่คนเราแปลกนะด่าคนอื่นได้แต่เวลาตัวเองโดนรับบทเป็นผู้ถูกกระทำ
อืม ตลก
คนเราชอบเป็นแบบนี้
แล้วสังคมแม่งชอบสงสารคนที่เป็นผู้กระทำคนอื่นอะ
อืม
ตลก ด่าหมดแหละไม่สนใจ อิงฟ้าไม่ใช่เหยื่อของพวกแกอีกต่อไป อยู่กับโลกความเป็นจริงเนาะ แต่ก็ต้อง รู้สึกว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันขึ้นเยอะสำหรับเวลาเราเจอคอมเมนต์อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ ไม่น่ารัก เคาะ top ห้าหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบเคาะเลยพูดตรงๆ ให้วิเคราะห์ได้นะในแต่ละอีเวนต์ในแต่ละแบบแต่ละรอบอะไรเงี้ย แต่ให้เคาะ top ห้าไม่อยากเคาะ จริงๆก็มีในใจแหละแต่ขอแบบ พอพูดไปแล้วมันชอบมีดราม่านู่นนี่นั่นรำคาญมาก เพราะทุกคนจะมีโพลในใจของตัวเองถ้าสมมติเราพูดไปแล้วไม่ตรงตามใจเขา เราก็ต้องทำตัวเป็นกลางด้วย ทำตัวเป็นกลางจริงๆเผื่อเขาถามเผื่อบอสถาม เผื่อมัมมี่ถามอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบว่าพูดได้ Love you too guys from Thailand. ว้าว ขาวปะ
เธอว่าเมื่อคืนพี่เบลกับฉัน ใครสวยกว่า เอาเธอไม่ฟังฉันนะ
ฮะ
พี่เบลกับฉันใครสวยกว่า
เธอกล้าถามฉันเหรอ
เดินออกมา เธอว่าใคร
อยากเห็น react หน้าตอนควีนเบลเดินออกมาว่าหน้าฉันไง
มันเลยตัวแม่ไปแล้วอะ มันไม่ใช่ตัวแม่แล้วอะพี่เบลอะ มันคือตัวยายอะ เป็นแม่ของแม่อะ
เป็นแม่ของแม่เลยยกให้เป็นแม่ของแม่
ตัวยายอะ
สวยหน่อยจริงจริง อยากใจหาย รักเขาเหลือเกิน กลับมางานเยอะมาก เดือนหน้านี่คือไม่ต้องพูดถึง
โชค
ครูอูอ่ะคือคนที่รับงานใช่ไหมครูอูบอกว่าอิงฟ้ากูขอโทษล่วงหน้าเลยนะ เดือนพฤศจิกอ่ะครู ครูนี้เต็มที่แล้วจริงๆ คือไม่มีวันหยุดเลย เดือนนี้ยังมีแบบว่าเลื่อนบ้างอะไรบ้างแบบหนึ่ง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  หนึ่งงานสองงานเนี่ยเราได้แบบ นู่นนี่นั่นมาหาหมอหาหมออะไรเงี้ย แต่เดือนหน้าคือไม่มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ แต่ไม่เป็นไร ตัวมันวัยรุ่นสร้างตัว ช่ำ เดือนหน้าจะเป็นเดือนที่โหดที่สุดเพราะว่า มันจะโหดในเรื่องของงานมันไม่ได้หนักหรอกมันไม่ได้หนักขนาดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเดินทางมากกว่า ในแต่ละวันคือมันจะแบบกระโดดไปกระโดดมา พิษณุโลกมาจังหวัดหนึ่ง ไปถ่ายละครจังหวัดหนึ่ง กลับมาอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะโหดไปโหดมา
ถามก่อน
ยิ่งโตยิ่งเป็นภูมิแพ้ง่ายพอฝนมาละมาละ
ถามก่อนว่าจะกลับกี่โมง
ฝุ่นเยอะก็ไม่ได้แดดแรงก็ไม่ได้
เคเคโทรหาแม่
ครับผม
เช็คอีก
เช็คอินเออเช็คอิน <laughs> เช็คอิน
ฉันโทรหาเจได้
โอนนะคะ
หนึ่งพันห้าสิบห้าบาทค่ะ
พี่ซันโอนมาไปแล้วฉันไลฟ์
ฉันโทรศัพท์อยู่
อายค่ะ
พี่คะ
เป็นงี้แม่ไม่พามาแล้วนะ
แม่จะไม่พาหนูมาค่ะ แม่ต้องพูดค่ะ
ปวดแขน มาแล้วพี่ซัน
อันนี้ผู้การที่อยู่สาขาวิภาวดีเขาเป็น เอฟ ซี พี เขาลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แกอยู่อยู่โรงพยาบาลวิภาวดี
ะ
อ๋
อ๋อ
เห็นไลฟ์สดแกก็เลยโทรมา
อ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆให้พี่ซันไปช่วย
เดี๋ยวว่าง
ช่วยใช้บริการที่โรงพยาบาลนะ
ได้ค่ะ
ๆใช่
คะ
เป็นเบาหวานพอดีเลย
เบบีกินอะไรยัง เบบีกินข้าวคลุกกะปิแล้วค่ะ เงี้ย ต้องมาละค่ะ Please speak English, please. I love you so much, you know.
อ้าวแล้วเขาไม่ได้ดูสาธิตหรอ
นี่ I love you so much, you know. You make me want to learn English language more, learn more English language.
วันไหนกลับบ้านโอนตังค์ให้หน่อยนะ
I want to talk with you guys, you know. And don't forget me นะ
ดอกกุหลาบไปซื้อกาแฟกันไหมตรงนี้เองเลยใกล้ๆนี่ตรงนี้
ต้องลงไลฟ์แล้วหรอ ฉันยังอยากคุยกับ
ก็เดินไปเนี่ย
inter fan อยู่อะ
เธอก็คุยสิก็เดินไป
เราจะคุยในโรงพยาบาลเหรอ
เดินไปง่ายๆใกล้ๆนี่เดินไปสิบเก้าก็ถึงแล้ว
โอเค
เขาจะดูสลิปไหมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค สนใจค่ากาแฟด้วย
เราควรซื้ออะไรไปฝากคุณนกไหม
ฮะ
เราควรซื้อขนมอะไรไปฝาก
เธอจริงๆแม็กมันใส่อย่างนี้ป่ะ
ใช่ เอาไว้ใส่นอน
อะ
เอาไว้ใส่นอน
เป็นที่ปิดตา
ใช่
หรือใส่อย่างนี้ไม่ใช่ใส่อย่างนี้
โนค่ะทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะดู ใครเขาเล่นกันคะเขาใส่กันอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ไม่ accessory
กันลืม
กันลืม เออได้กันลืม
เหมือนเราใส่แว่นตาแล้วชอบถกขึ้นไปไง
เออได้ก็เลยต้องถกดิ กันลืม เออตอบโจทย์ปัญหาคนชอบลืมแมสใช่ ชอบลืมดีนะค่ะแมส
ข้าไปปุ๊บหายอีก
แต่สะอาดนะ คลีนนะ
ไม่เพื่อรองพื้นนะ
ไม่มีค่ะไม่มีรองพื้นค่ะในหน้าสดค่ะไม่ได้ทาเลยเลยมีแต่ฟิลเตอร์ค่ะ
อุ๊ย
Don't have a makeup original เลยนะ
อ่ะ
but have filter
อุ๊ย
อีอี นี่ filter filter นี่ don't have filter พี่ฟ้าไปไหน
ไปเร็ว
เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำแล้วก็จะไปฟังผลนะ แล้วก็เดี๋ยวมีไป เอ่อหาหมอผิวหน้าแล้วก็โอ้ยเยอะตารางวันนี้แน่นไปหมด ซื้อของที่จะไปเวียดนาม นะคะ แล้วก็ไป fitting ชุดสำหรับ final เอ่อโชว์สำหรับ final วันที่ยี่สิบห้า ซื้อให้คุณหมอด้วยแต่คุณหมอจะกินไหมประเด็นเราก็น่ารักนะซื้อของในโรงพยาบาลให้คุณหมอ แล้วทำไมกูไม่ลงไลฟ์วะอ๋อเดี๋ยวมีจ่ายตังค์อีกรอบ
ไม่จ่ายหรอค่าไม่จ่ายค่ะ
เออโอนก่อนได้ไหมล่ะ
จะเชื่ออะไรได้บ้าง
ช่วงไงไปทางนู้นติ
เนี่ย
เออฉันเอา
ปกติครับ
คาปูชิโน่ค่ะ
เป็นคาปูชิโน่แล้วเป็นร้อนหรือเย็นดีครับ
เย็นค่ะ
เย็นนะครับ แล้วเป็นไซส์อะไรครับ
เล็กกลางใหญ่
เล็กกลาง
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M
เอลยี่หกไซส์ M ปะ
เอลยี่หกไซส์ M
เขียนว่าเกี๊ยวกรุบประกายกาวีค่ะ
ยากเลย
เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวแล้วก็กรุบ
เกี๊ยวกรุบ
กรุบมีรอเรือด้วยนะคะ
ครับ
ประกายกาวี
ยังไงต่อนะ
ประกายกาวี
ประกายกาวี กาวี
กาวี
กออากาโออีบี
อันนี้ขี้เกียจเหมือนกันเลย
เขียนว่าอะไรเร็วๆคุณซันค่ะ แล้วก็ผู้จัดการสาวค่ะ
คือกระเป๋าเธอ
ดูดิ
จ่ายตังค์จ้ะมีเงินสดจ่ายค่ากาแฟได้
ฉันไม่ได้เอาเงินสดมา
เอามาจากฉันเห็นกับตา อย่าทำแบบนี้วันหลังไม่ได้พามานะ
ไอเขาไม่พออีกเร็วไม่พอจริงๆกูพูดจริง
สองรายการนะคะสามร้อยยี่สิบบาทครับ
กูบอกแล้วกูมีสามร้อย มันมีสามร้อยจริงๆทุกคนไม่ได้หมูเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่มีอยู่แค่นี้ มีแค่นี้จริงๆบอกว่าอยากให้หญิงอายเขา บอกอิงฟ้ามีสามร้อยก็จะเหลือ สงสารพนักงาน
ทำไมอ่ะ หล่อเลยนะคุณบอก
คนหนึ่งคือสะพาย Celine คนหนึ่งคือสะพาย Christian Dior
แต่ว่า มีตังค์
ไม่มีตังค์ Good day guys, love you. Oh, tomorrow see you guys, Vietnamese friend.